ทุกคนเคยคิดหรือวางแผนชีวิตกันไหมคะ ว่าถ้าถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราจะวางแผนก่อนตายยังไง หรือถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักถึงวาระสุดท้าย เราจะทำยังไงดี ยื้อหรือปล่อย เราไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเจ็บป่วยเมื่อไหร่ หากเจ็บป่วยก็ต้องนึกถึงหมอและโรงพยาบาลเป็นอันดับแรก แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่อยากทนกับการรักษา อีจันได้มีโอกาสมาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อิสรางค์ นุชประยูร ผู้อำนวยการเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ที่ช่วยวางแผนวาระสุดท้าย เจ็บป่วยก็อยู่บ้าน ทำได้จริงหรือ
ผมทำงานโรงพยาบาลมาก่อน ผมก็รู้ว่ามีคนไข้จำนวนมากเลย ที่เรียกว่าต้องทนอยู่ในโรงพยาบาล โดยที่เขาไม่ได้อยากอยู่ คือผมเดิมรักษามะเร็งมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามะเร็งเป็นตัวอย่างของโรคหนึ่งซึ่ง โอกาสหายก็มีนะ แต่โอกาสที่รักษาแล้วไม่หายมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้ารักษาแล้วต้องเจ็บทรมานแสนสาหัสแล้วตาย มันไม่จำเป็นต้องจบอย่างนั้นนะแล้วมันขึ้นอยู่กับคนไข้เลือกหรือเปล่า แล้วคนไข้จำนวนมากที่เขาเสียทำเขาก็ไม่เลือก คือการที่ป่วยแล้วจะเอาไงนะมันมีสองแนวคิดพวกหนึ่งก็คือบอกฉันยอมเจ็บ นะยอมเจ็บตัวยอมจ่ายตังค์เพื่อจะยืดชีวิตแบบนั้นต้องพึ่งโรงพยาบาลนะแต่ถ้าท่านบอกว่าเอ้ยถ้าเจ็บป่วยรักษายากนะ เอาแค่ยากนะก็คือ ถ้าต้องเจ็บตัวเยอะขนาดนี้เพื่อยืดชีวิตฉันไม่เอานะฉันโอเคกับชีวิต โอเคกับความเจ็บป่วยและความตายขอไม่ทรมานนะ ประมาณนี้ ถ้าขอไม่ทรมานแล้วก็เราจัดให้มันเป็นที่บ้านได้นะครับผู้ป่วยที่เข้าใจสัจธรรมทั้งหลายเนาะ เข้าใจแล้วว่าชีวิตนะชีวิตใช้ชีวิตสมบูรณ์แล้ว ไม่อยากจะต้องนะลำบากเจ็บตัวเพื่อยื้อชีวิตอีกต่อไปนะครับ ปรารถนาที่จะอยู่สบายตายสงบนะก็สามารถที่จะเลือกอยู่ที่บ้านได้นะครับ โอ้ดีกว่าเยอะเลยอันหนึ่งก็คือ <coughs> การดูแลที่บ้านจะไม่เจ็บตัวเนาะเพราะว่าบ้านเป็นบ้านของเรานะแล้วก็ แวดล้อมด้วยคนที่เราคุ้นเคยนะด้วยบางท่านอาจจะมี ลูกหลานหมาแมวที่มีความหมายมากสำหรับจิตวิญญาณของเรา เราก็ได้อยู่กับเขาตลอดเวลานะครับบางท่านก็มีชอบทำสวนก็ได้เห็นสวนทุกวันเลยทุกวินาทีนะครับบางท่านก็ จะมี อย่างอื่นอะที่มีความหมายกับชีวิตนั่นก็คนไข้มะเร็งกันเป็นตัวอย่างเนาะจะมีความท้าทายหลายอย่างนะครับทุกคนเลย บอกว่าฉันไม่อยาก เจ็บตัวใช่ไหมเราบอกเราจัดการเรื่องนี้ได้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบำบัดความเจ็บปวดอันนี้จริงการรักษานั่นแหละเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเจ็บปวด นั้นถ้าเขาบอกว่าเป็นมะเร็งเนาะ ฉันไม่อยากเจ็บ นะ ก็อย่าไปลำบากรับการรักษาสิผ่าตัด นะใส่รังสีเคโมมันเจ็บตัวทั้งนั้นแหละถ้าทำแล้วไม่หายอ่ะ ยูก็เลือกไม่ทำมัน ความเจ็บก็จะหายไปมากกว่าครึ่งแล้ว นะส่วนความเจ็บจากมะเร็งเองโอ้ยผมบำบัดให้ได้ หมออะไรก็บำบัดได้ นะถ้า ใช้ทำให้หายเลย pain free ไม่เจ็บเป็นมะเร็งทั้งตัวไม่เจ็บใช้ชีวิตเต็มที่ได้นะ นั้นเราทำให้หายเจ็บทรมานได้แต่เรื่องใจเนี่ยมันต้องเติมเต็มด้วย คนรอบตัวเพราะคนรอบตัวเขารู้ใจเขาไงนะเช่นเป็นคนธรรมะธรรมโมหรือเปล่าถ้าคนธรรมะธรรมโมก็ต้องชวนสวดมนต์ชวนไป เตือนสติชวนไปทำบุญเป็นต้นถ้าเขาไม่ธรรมะธรรมโมก็อย่าไปให้สิ่งนี้กับเขาทำอะไรที่เขามีความสุขเช่นชอบฟังเพลงอะไรก็พาไปชอบไปเที่ยวก็ต้องได้ไปไม่ปวดแล้วพาไปเที่ยว มันสุดยอดเลยมาไหมเขาอยากกินอะไรก็ต้องได้กินนะไม่ใช่ ไปโมอดเพื่อจะได้อยู่นานขึ้นโดยที่เจ้าตัวบอกว่าฉันไม่ได้กลัวตายนะฉันไม่ได้อยากอยู่นาน นะหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเขาเป็นคนชอบกินอย่างคุณยายชอบกินไอติมเขาควรจะต้องได้กินไอติม ใช่ไหมถ้าคุณยายชอบกินเป๊ปซี่เขาต้องได้กินเป๊ปซี่ นะเพราะว่าอะไรกินก็ตายไม่กินก็ตายจะให้กินป่ะ ทุกคนก็บอกเออใช่งั้นก็กินดีกว่าใช่ไหมอะไรที่ว่าอร่อยสำหรับคุณแม่ล่ะไอติมกินไหม
อุ๊ยชอบมากเลยเนี่ยที่ฟื้นมาเนี่ยนะคะ ที่ฟื้นมานี่ฟื้นด้วยไอติมนะคะ
โอ้
เขาเรียกเขาป้อนไอติม
วันเนี่ย
ถูกต้องเลยผมสนับสนุน
วัน วัน
ไม่ว่าเหรอ
ขึ้นด้วยไอติมวันที่นั่นอ่ะไอติมสองน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ไอติมสองแล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาจากไอติมค่ะ
ชีวิตบั้นปลายเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากอยู่แบบไหน รักษายังไง เพียงแค่พูดคุย ทำความเข้าใจ และใส่ใจกันและกัน อย่างที่เยือนเย็นกำลังทำค่ะ
คือเราไม่มีทางรู้ว่าตกลงวันจุดสุดท้ายเมื่อไหร่หรือวันไหน เอาเป็นว่าเราเลือกที่จะนำเสนอว่าถ้าเป็นโรคร้าย น่าจะรักษายากนะแล้วเราโอเคแล้วกับชีวิตเราไม่กลัวตายด้วย นั่นแหละเราก็อยู่บ้านสินะเราก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่หรือเมื่อ เรามีปรัชญาเช่นนี้เราติดต่อเย็นๆเราก็จะนัดหมายกันไปคุยกับทุกคนที่บ้านนะเพราะว่าเรารู้ว่าครอบครัวไทยอ่ะนะเราหวังดีซึ่งกันและกันนะและมีคนคิดเห็นต่างเสมอนะนั้นเจ้าตัวอาจจะอยากได้แบบนี้ แต่คนรอบตัวอาจจะคิดต่างเราก็จำเป็นจะต้องไปคุยพร้อมหน้า เพื่อจะได้วางแผนร่วมกันนะว่า ฉันอยากได้แบบนี้ถ้าคนไหนคิดต่างกัน ทำไมถึงคิดต่าง อยากจะให้มันเป็นยังไง ที่ว่าดีที่สุดสำหรับเจ้าของชีวิตนะครับก็คือคุยกันพร้อมหน้า
ปัจจัยไม่ได้มีแค่ผู้ป่วยแต่มีทั้งผู้ป่วยแล้วก็คนที่บ้านด้วย
ใช่ครับเพราะคนที่บ้านนี่ก็คือคนที่เป็นตัวแปรไงสมมติว่าในวันที่เราวันนี้ยังคุยได้ก็ป่วยแหละรู้ว่าในที่สุดนะเวลาก็จำกัดหรืออาจจะเวลาไม่จำกัดก็ได้แต่วันหนึ่งอาจจะมีโรคแทรกที่ซีเรียสทำให้เราสื่อสารไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องคุยกันก่อนในวันที่เรายังสื่อสารได้ ว่าเราจะเอายังไงถ้าเราป่วยหนัก นะถ้าเขาบอกแล้วเจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันป่วยหนักแล้ว อย่ายื้อฉันนะอนุญาตให้ฉันไปอย่างสงบอย่าให้ฉันเจ็บตัว เราจะได้วางแผนให้เขาแบบนั้นเราจะช่วยคนรอบตัวเตรียมการเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต
แสดงว่าการรักษาหลักๆของเยือนเย็นเนี่ยคือการพูดคุยหนูเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องเลยเพราะว่าในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการวางแผนรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ใช่ไหมแต่ว่าเรากำลังพูดถึงวันนี้อาจจะไม่ป่วยหนักแต่วันหน้าจะป่วยหนัก เราจะจัดการยังไงถ้าเจ้าของชีวิตบอกเราว่า อย่ายื้อชีวิตฉัน เราก็จะให้ความมั่นใจกับลูกคนที่อยู่ที่บ้านว่าทำถูกแล้ว ดูแลถึงตอนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างเราก็จะบอกอ๋อในสภาพแบบนี้นะทำแบบนี้สิ1 2 3 4 5นะและอย่างหนึ่งก็คือเขาจะได้ไปบอกญาติเขาว่านี่มีหมอมาดูแล้วเจ้าของชีวิตเขาอยากได้แบบนี้เพราะฉะนั้น นะเราก็ว่าตามนี้งั้นญาติทั้งหลายก็จะไม่ ไปว่าเขาไม่รุมวิจารณ์เขา
คือปกติเนี่ยแม่ก็จะนอน2 วันตื่นมา1 วันมากิน
อ๋อ
แล้วก็เมื่อวันที่ช่วงวันที่18เนี่ยนอนไป3 วัน
อ๋อ
ก็น้องสาวก็บอกว่าเออมาดูหน่อยนะ เพราะว่านอนแล้วก็แบบ
<laughs> เข้าใจ
ว่าผอมจนในเนี้ยค่ะก็เล
ครับ
ยคุยกันว่า ยังไงดีจะส่งแม่ไปโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามองในมุมของผู้ดูแล สิ่งสำคัญที่สุด ที่คนดูแลเขา
อืม
ต้องทำหรือว่าต้องดูแล จิตใจสมมุติว่าแม่อยากไปแต่เรายังรู้สึกไม่พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ผมเรียนตามจริงผมคิดว่า เราควรจะต้องเคารพเจ้าของชีวิตหรือเราควรจะทำตามใจตัวเองและเจ้าของต้องอยู่ต่อเพราะเรายังทำไปยังไม่ได้ มันควรจะเป็นยังไง
ต้องเคารพต้องเคารพคนไข้ใช่ไหม
คน คนไข้
นั่นแหละแล้วก็จะได้ท่องคาถานี้ไว้บอกเราทำอย่างนี้เพราะเราเคารพแม่นะ แล้วแค่นั้นเองเนาะ
ไปแล้วนะไปเรื่อยๆแต่ของเขาเรื่อยๆเขาพูดของเขาอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันไม่เคยนั่นนะ
เมื่อไหร่ พูดเรื่อยๆคือไม่กลัวตายว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะไม่กลัวอยากจะ
อยากจะตายด้วยเหรอทำไมอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วไง
ก็
พูดว่าอย่างนี้ว่าไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือลูกเต้าก็ลูกโตแล้วหลานโตแล
โตหมดแล้ว ประสบความสำเร็จ้แล้ว
วอะไร อ่ะ
โอเค
เจ้าของชีวิตสามารถเลือกชีวิตเองได้ว่าอยากอยู่หรือจากไปยังไง ในมุมของญาติการทำตามการตัดสินใจของเจ้าของชีวิต ก็ถือเป็นการเคารพชีวิตค่ะ เพราะบั้นปลายที่ได้วางแผนแล้ว ถือว่าเป็นการตัดสินใจและเลือกมาดีที่สุดแล้ว
ตั้งใจที่จะดูแลทุกท่านที่อยากอยู่บ้านนะครับก็คือเป็นการที่เราจะเลือกให้การดูแลผู้ที่ เข้าใจสัจธรรม ผู้ที่บอกเราว่าโอ้ยฉันน่ะ ตายไม่กลัวกลัวทรมานฉันอยากดูแลที่บ้านมากกว่าไม่อยากไป เจ็บตัวยื้อชีวิตที่โรงพยาบาลเป้าหมายก็คือ บำบัดทุกข์ เติมเต็มสุข เพื่อคุณภาพชีวิตระยะท้าย
นี่คือสิ่งที่เยือนเย็นทำอยู่
ใช่ครับ